รีวิวหนองคายพาทัวร์ให้ครบรสชาติร้านอาหารประจำถิ่นลองชิมสักหน่อย
นึกถึงขนมไทยโบราณแสนอร่อยต้องมาที่ร้านธนภร เต้าส่วน และบัวลอยเท่านั้น เต้าส่วนของเราก็ไม่แพ้กัน หวานกำลังดี แป้งเหนียวได้ที่ น้ำแป้งใสแจ๋ว ราดด้วยน้ำกะทิที่หวานมัน อร่อยลงตัวสุดๆ ใช้ถั่วเขียวเหนียวเต็มๆ เน้นคุณภาพทุกคำ อร่อยเวอร์จนต้องบอกต่อ ว่ากันว่าบัวลอยที่อร่อยนั้นหายาก แต่ที่นี่มีให้คุณได้ลิ้มลอง ความหวานจากน้ำเชื่อมตัดกับความเค็มนิดๆของกะทิ ทำให้บัวลอยของเราน่าทานไม่เหมือนใคร ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยล่ะ บัวลอยไข่หวานก็มาแบบไม่ธรรมดา แต่รสชาติอร่อยมากหวานมัน หอมจนต้องยกนิ้วให้ พิกัดหน้าโรงเรียนจีน ถนนประจักษ์ศิลปาคม เปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที บอกเลยร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องขนมหวาน มาแวะทานกันนะคะ หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รัก ส่งตรงทั่วประเทศ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ